สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะในเดือนสิงหาคมค่ะกับอาจารย์แพททำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานของท่านว่าในเดือนสิงหาคมนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะการงานของท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพอีรอสเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเทพอีรอสเกิดขึ้นก็เป็นสัญญาณเตือนในเรื่องของการทำงานที่ดีให้กับคุณคุณที่เกิดในชาวราศีสิงห์นะคะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมมากขึ้นหรือมีบริวารเข้ามา เพิ่มเติมขึ้นนะคะจากเดิมที่มีอยู่นะคะถ้าเกิดใครที่ทำงานประจำแล้วนะคะแล้วก็ มีการอบรมมีการสัมมนาเพื่อที่จะ รับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้ทีมงานที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะมีในเรื่องของการติดต่อค่ะการติดต่อหรือการเจรจาความถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของการค้าการขายอะไรนะคะเพศตรงข้ามจะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคาดหวังความสำเร็จก็ควรที่จะติดต่อกับเพศตรงข้ามไว้ก่อนนะคะก็จะได้รับในเรื่องของเขาเรียกว่า ได้ในเรื่องของราบโดยเสน่หาจากเพศตรงข้ามนั่นเองนะคะในสำหรับการทำงานในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของความสวยความงามนะคะจะเป็นในเรื่องของสปาก็ได้หรือจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในเรื่องของสวดทรงองค์เอวให้สวยงามมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแตกแขนงการต่อยอดหาทีมขายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเน้นหนักในเรื่องของการพบปะลูกค้าให้มากๆขึ้นนะคะจัดการเวิร์กช็อปบ่อยๆนะคะคุณก็จะมีลูกค้าติดตามผลงานของคุณอยู่เรื่อยๆนะคะออกสื่อบ่อยๆหน่อยการค้าการขายก็จะกระเตื้องขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ ค่ะหากต้องการอยากรู้ในเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออกนะคะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ